โอเคนะครับ ในส่วนของวันนี้นะครับเราก็จะมาคุยกันในหัวข้อสุดท้ายของบทที่ 7 นะครับ บทที่ 7 แก๊สและสมบัติของแก๊สนะครับ ในหัวข้อที่ 7.4 นะครับ เป็นการประยุกต์ใช้นะครับ เกี่ยวกับ สมบัติของ เรื่องความรู้เกี่ยวกับแก๊สและสมบัติของแก๊สนะครับในส่วนหัวข้อแรกนะฮะที่เราจะดูกันนะครับ เราไปดู เกี่ยวกับรูขนาดเล็กบนฝาของถ้วยกาแฟ ใครเคยเห็นภาพนี้บ้างนะฮะ ภาพนี้เนี่ยนะครับเป็นรูขนาดเล็กนะฮะที่อยู่บนถ้วยกาแฟที่เรา ชอบดื่มกันนะครับ ชอบดูดนะฮะดูด แก้วกาแฟนะครับผมทีนี้ไอ้ รูเล็กๆตรงนี้มีประโยชน์ยังไงนะครับรูเล็กตรงนี้นะครับจะทำให้นะครับกาแฟเนี่ยนะครับเมื่อเราดูดแล้วมันสามารถไหลออกได้อย่างต่อเนื่องนะครับไหลออกได้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็ อากาศภายนอกนะครับก็จะเข้าไปแทนที่นะครับกาแฟที่เราดูดออกมานะครับถ้าเรากรณีถ้าเราไม่มีรูเล็กๆล่ะ ไม่มีรูเล็กๆมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับถ้าไม่มีรูเล็กเนี่ยนะครับอากาศภายนอกเนี่ยจะเข้าไม่ได้นะฮะจะเข้าไม่ได้ แล้วก็ความดันภายในถ้วยนะฮะก็จะลดลงนะครับ พูดง่ายก็คือพอความดันถ้วยนะครับมันลดลงมันก็จะทำให้ความดันในแก้วเนี่ยนะครับมีค่าเท่ากับหรือน้อยกว่าความดันภายในปากมันก็จะทำให้กาแฟมันหยุดไหลนั่นเองนะครับอันนี้คือกรณีของประโยชน์ของการ เจาะรูนะฮะ ในส่วนของรูบนถ้วยกาแฟเล็กๆตัวนี้นะครับก็จะเป็นการ ทำให้อากาศเข้าไปแทนที่กาแฟนะครับทำให้กาแฟมันไหลต่อเนื่องนั่นเองนะครับในส่วนที่2ก็คือ นี่ไง ป๊อปคอร์นจากเมล็ดข้าวโพด โอเคเราไปดูการใช้ประโยชน์กันนะครับ ในส่วนของป๊อปคอร์นนะครับอันดับแรกเลยเนี่ยนะครับเมื่อเราให้ความร้อนนะฮะคุณให้ความร้อนเข้าไปปั๊บนะครับน้ำในเมล็ดข้าวโพดเนี่ยจะกลายเป็นไอใช่ไหมฮะน้ำในเมล็ดข้าวโพดก็จะกลายเป็นไอนะครับโมเลกุลของแก๊สก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับทำให้พลังงานจลน์ของแก๊สเนี่ยมีมาก พอมีมากปั๊บมันก็เป็นไงครับทำให้เกิดความดันมากขึ้นมันก็เปลือกของเมล็ดข้าวโพดก็จะระเบิดออกมาปุ้มนะครับอันนี้คือในส่วนของ ป๊อปคอร์นนะฮะป๊อปคอร์นโอเคนะครับ อีกตัวนึงตัวสุดท้ายครับตัวสุดท้ายนี่เป็นเกี่ยวกับการแยกไอโซโทปของยูเรเนียมนะครับการแยกไอโซโทปของยูเรเนียมนะครับจากภาพเราจะเห็นยูเรเนียม235กับ238นะครับ235นี้จะเป็นสีเขียวนะฮะสีเขียวนะครับ 235 นะฮะ นี่ฮะสีเขียว นะครับ238 ก็จะเป็นสี ฟ้านะฮะสีฟ้านะครับ ยูเรเนียมเฮกซาฟลูออไรด์นะครับ ตอนออกนะเป็นสีฟ้านะครับนะฮะ ทำไมเราถึงแยกยูเรเนียมนะฮะไอโซโทปของยูเรเนียมนะครับเหตุผลเพราะอะไรเพราะยูเรเนียม235เนี่ยนะครับ พวกยูเรเนียมนะครับเราจะใช้ประโยชน์ก็คือเอามาผลิตพวกกระแสไฟฟ้านะครับในโรงไฟฟ้านิวเคลียร์นะครับดังนั้นไอโซโทปที่พบในธรรมชาติก็จะมียูเรเนียม235นะครับ แล้วก็ยูเรเนียม238นะครับ ซึ่งพวกนี้นะครับเราก็จะใช้หลักการนะฮะที่เราเรียกว่าหลักการในการแพร่ผ่านนะครับก็คือเข้าไปในท่อนะฮะแล้วก็เปลี่ยนยูเรเนียมให้เป็นยูเรเนียมเฮกซาฟลูออไรด์นะครับในสถานะแก๊สนะครับ ยูเรเนียม235เนี่ยนะครับ ยูเรเนียมเฮกซาฟลูออไรด์นะครับก็จะเคลื่อนที่ได้ ดีกว่านิดนึงนะครับดีกว่าเพราะว่ามันมีมวลต่อโมลนะครับ ที่น้อยกว่านะครับดังนั้นเวลาเราเข้าท่อนะฮะเวลาเข้าท่อนะครับ เข้าท่อไปนะฮะ เมื่อยูเรเนียมนะครับเฮกซาฟลูออไรด์เข้าท่อนะฮะเข้าไปในท่อนะสังเกตนะครับตัวนึงเนี่ยนะครับไม่เคลื่อนที่เท่าไหร่นะครับมันก็จะออกมาในท่อตรงก็คือยูเรเนียม238ส่วนยูเรเนียมนะครับ235นะครับมันก็จะเคลื่อนที่ด้านบนตรงนี้นะฮะโอเคนะครับอันนี้คือในส่วนของการแยก ยูเรเนียมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการใช้ประโยชน์นะครับเกี่ยวกับแก๊สและสมบัติของแก๊สนะครับในหัวข้อที่ 7.4 นะครับ